น้ำตก หนึ่งในความมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นด้วยความยิ่งใหญ่และงดงาม หลังจากที่เราได้สำรวจความแปลกตาของน้ำตกมาแล้ว วันนี้ได้เวลาพาคุณไปสัมผัสกับสุดยอดความอลังการของโลก นั่นคือน้ำตกที่ได้รับการยอมรับว่าสวยที่สุดในโลก สวยราวกับสรวงสวรรค์ จะมีที่ใดบ้างมาชมกันเลย 1 น้ำตกอีกัวซู ตั้งอยู่ระหว่างบราซิลและอาร์เจนตินา อีกัวซูไม่ได้เป็นแค่น้ำตก แต่มันคือระบบน้ำตกขนาดใหญ่ ที่ประกอบด้วยน้ำตกเล็กๆกว่า 275 สาย ทอดตัวยาวกว่า 2.7 กิโลเมตร จุดไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดคือ Devil's Throat หรือคอหอยปีศาจ ซึ่งเป็นจุดที่น้ำตกไหลลงมา รวมตัวกันอย่างรุนแรง และอลังการราวกับมังกรคำราม 2 น้ำตกวิกตอเรีย ตั้งอยู่ระหว่างซิมบับเวและแซมเบีย น้ำตกวิกตอเรียไม่ได้เป็นแค่น้ำตกที่ใหญ่ แต่ยังได้รับการขนานนามว่าเป็นม่านน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยความสูงกว่า 100 เมตร และความกว้างกว่า 1.7 กิโลเมตร ชาวท้องถิ่นเรียกที่นี่ว่าโมซิโอยา ที่แปลว่า ควันที่คำราม เพราะละอองน้ำที่พวยพุ่งขึ้นฟ้าจนเห็นได้จากระยะไกล ที่นี่คุณยังสามารถลงเล่นน้ำใน Devil's Pool บ่อน้ำธรรมชาติที่อยู่ใกล้ขอบผาน้ำตกได้ด้วย 3. น้ำตกแองเจล ตั้งอยู่ในเวเนซุเอลา นี่คือน้ำตกที่สูงที่สุดในโลก ด้วยความสูงถึง 979 เมตร สายน้ำจะไหลลงมาอย่างอิสระจากหน้าผาสูงชันในป่าดิบชื้นแอมะซอน ชื่อ Angel Falls มาจากชื่อนักบินผู้ค้นพบคนแรกอย่างจิมมี่ แองเจล บรรยากาศรอบข้างของที่นี่จึงเต็มไปด้วยหมอก ละอองน้ำ และความขลังของธรรมชาติบริสุทธิ์ 4 น้ำตกไนแองการาตั้งอยู่พรมแดนระหว่างสหรัฐและแคนาดา ไนแองการาอาจจะไม่สูงมาก แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นน้ำตกที่มีพลังมหาศาลที่สุดในอเมริกาเหนือ ด้วยปริมาณน้ำที่ไหลผ่านกว่า 3,000 ตันต่อวินาที น้ำตกแห่งนี้แบ่งเป็น 3 ส่วนหลักๆ คือ American Falls, Bridal Veil Falls และ Horseshoe Falls ในยามค่ำคืนจะมีแสงไฟส่องน้ำตกให้ระยิบระยับตลอดทั้งปี สร้างความประทับใจไม่รู้ลืม 5 น้ำตกพลิตวิเซ่ตั้งอยู่ในโครเอเชีย น้ำตกแห่งนี้อาจมีความแตกต่างจากน้ำตกอื่นๆ ในลิสต์ด้วยความเงียบสงบและละเมียดละไม ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติ Plitvice Lakes ที่มีทะเลสาบถึง 16 แห่งไหลเชื่อมต่อกัน จนกลายเป็นน้ำตกหลายชั้นที่สวยงาม พร้อมเส้นทางเดินไม้ให้คุณได้เดินชมความงดงามของป่าเขียวชอุ่มอย่างใกล้ชิด
นอกจากความสวยงามของน้ำตกตามธรรมชาติแล้ว ช่วงเวลาที่คุณเลือกไปเยือน ก็เป็นหัวใจสำคัญ จากคำแนะนำที่ส่งต่อกันมา ช่วงที่เหมาะที่สุดในการไปชมน้ำตก คือช่วงปลายฝนต้นหนาว เพราะยังมีปริมาณน้ำมาก พร้อมกับอากาศเย็นสบายและสดชื่นอีกด้วย แล้วคุณล่ะ เคยมีความประทับใจกับน้ำตกที่ไหนบ้าง อยากแนะนำให้เพื่อนๆ ให้ไปสัมผัส ลองมาแบ่งปันประสบการณ์ และความคิดเห็นของคุณได้เลยนะ